ฮัลโหลบ๊ายบาย นี่ค่ะ กลับมาแล้วนะจ๊ะ อุ๊ย มัวแต่เห็ดเหล็ก
<laughs>
ปลานี่มากระโดด นี่นะคะ
โอ้โหใหญ่จัง
ถ้าว่าท่องมาตอนแรงๆอีกรอบหนึ่งป่ะจ๊ะ มาตอนแรงๆอีกรอบหนึ่ง มันไม่เห็นคือเราต้องมาอยู่กับพี่บอยนี่
เย็ดคือตุ่มนะ เย็ดคือตุ่ม
เอาบตกเหรอ โคตรอะไรพี่ตก ไม่ใช่เราต้องมาอยู่ตรงนี้ถ้าอยากเข้ากล้อง
เย็ดคือตุ่มนะ
ระวังนี่ เห็นไหมคะ เออ บังพี่บอยบัง
เสียดายน้ำแข็งเย็ดคือตุ่มนะ
ไม่ใช่
ไอ้ยังมือถือกัน
ใส่ลูก
โอ้
นี่นก
มามีไปฮะ คือมอนก้อนบลูนมามี
เออพี่มันกระโดดใส่
พอดีแล้วเดี๋ยวมาวุ่นยึกล้อกี่ ยึกอีซิวกี่กระตาเนอะ สามไม่
ดูเพ่อุ้ยตกใจเลย
โอ้ชุมัน
ถ้าคือไปเล่นเขาเล่นไปเล่นกับยายไว้นะ
โอ้ ตอนนี้เอ้ย
นี่จะออกมาฝนมาตกเข้าไปข้างในก่อนเร็ว
เป็นของใครก็ไม่รู้ของกรเหรอ
เยอะคือตุ่มนะ
อุ้ย
นะคะ
เออ
บัตเตะเหรอ
เตะก็เตะนะเป็นโทษเลยก็จะเอาเลยลานนี่ เป็นโทษก็เจ้าเลยก็เจ้าจะได้หมดลานนี่ก็ได้ให้เจ้าแล้ว
นี่นะคะ เป็นปลาตัวเล็กตัวน้อย ปลาน้ำหลาก
เพิ่มคุณหมอมักยึก
มันเปิดตังยาน
เออ แต่มันเปิดนานยึกเลยนะ
มันไปก็จะเสาเสมอผมจะดูประทันมัน เขาแย่งกระดุมมันเลย
โอ้ยเรื่องใหญ่เนาะ ดูเนาะเหมาะกับมัน
มันดกทุกผลไม้มันจะกับมังม่วงแล้วกับมังต้อง
อืม
มังต้องกับปานแซ่บแซ่บแหละ
เนาะ จ้าไหนจ้านะ
ก็ นี่เพื่อนอะไรกับอึด
นึกจ้าเนาะ
มาปแอมเหรอ
เอาเนาะเอ้ย ดองมาลังแล้วแต่
ดองหน่อยเก่งก็จะดองไว้ให้ลูกสาวใช่ไหม
มาปันดอง
ดองขนมเกลือแล้วกับสี่เกลือ หมดกัด พี่นา
โอ้ยเจ้าจะเก็บไปได้ไม่บด
จะไปเฮือนเรานะเราเลี้ยง
หอยจะดีฮะ ปลาตัวแบบ
อันนี้กระซังเราเลี้ยงหอยแล้วเบื่อ
แม่นแหละ
อ่ะ
เว้าไปแหละ
เขาเลี้ยงกบแล้วเลี้ยงหอยหมดแล้วแบบไป
เออเนาะ โจ้ไปแล้วก็โจ้นิ้วมักเลยแมว
เออ
<laughs> มันจะคือหมู
เอาไม้ออกก่อนนะคะ
ที่ผมยุบสิลงปะปะนะ ว่าตรงจะนะคุบจะนะคุบเลยล็อกว่าจะยุบไหนเถอะ
มันมาบ่ได้มาตลอดมันทยอยมา ปีนี้บ่มีปลาใหญ่เนาะ
มีเลยเอาไปแจ้งเป็นมั้ง สมมติว่ามีเลยซาเฮอมันชั่วเถอะ
เอาปีนั้นฉันตึกฉันได้ปลาแต่บักหลายแต่ตัวใหญ่
พวกแต่ละเทื่อในเสียที่วัดนะ ก็พูดไปได้ โตกิโลบ้ากิโลจะได้
มันบ่มีแหละตลอดใบใหม่ใบยูคามันเน่าแล้วมันเหม็นมันบ่อยู่
เออโน่ไปจากเลยอยู่ขาด
นั่นแหละเสร็จบ่มีต้นยูคาอากาศ
เออ
เสีย
แต่มันลงหมดเลยไปจาก
มันเหม็น
แม่นะแม่นะที่แรกกันลายนะ แม่นะนกใบอยู่คามอันอยู่สมองนัง
นี่นะคะก็จะเป็นปลากระดี่
เฮ้ยกระเม็นไปยามันเดอะเลยไหมนะ เฮ้ยเป็นไงยามันเดอะนี่เนี่ย
เรียกเอาเงินเนี่ย ไม่น่ามันไหลเฮงหนูวะ เออ
ห้ามไปนาเด้อไปนาน้ำล้นตรงนา
ตอนนี้แล้ว
ลายตัวนี้อีกเออสปิงเดย์
โอ้
มึงซื้ออย่างเงิน ฮะ
เลี้ยง ไป จะขอไปเปลี่ยนแล้วก็ เปลี่ยนได้ มา จะกลับมาเป็นคนเนี่ยนี่ บอกจะบอกเปลี่ยน
เขาว่าสิไปตึกหลังวัด
ขนาดกู แล้วจะพาไป
แต่มันโหก
ก็เปลี่ยนไปเลย
ใส่รองเท้าบูทนาน มันจิก
ไป
ยายเส้นไปเขาตึกกระดุงตึกเบ็ดเลยเหรอ น้ำไหลเฮงไปตึกเหรอ อุ้ย อ้าย ยายคนละโต นะโพไม่เอาแง่กอ้าย อ๋อ
เขาได้ไปไง
ฮะ
ได้ป่านนี้
ไม่อยู่แง่งขาดฮะ
กล้องจับหรือยัง
ทุ่งมาทุ่งแง่งเร็ว
ฮะ กล้อง ถุงแยง
ออก
เอามีหน้าไม่เอาถุงแยงมาแล้วทันไม่อยู่ในเตียงมาหายบอยยืม
ปลา
โยนขึ้นมาโยนขึ้นมาแรงๆเลย แรงๆนะเธอ
รถ เอาไม้เกี้ยว
เออ
อุ้ยปลานิล
เนาะ
ว้าว
อ๋อ
เร็ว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 
ฮะ
มันขาดนะลูก
แค่จังไดวะ
ย่านไหมนี่
เอาไม้เกี้ยว
ปลานิลมาแต่
โอ้ยโซดาแกร้องน่ากลัวมาก
ใจ
เจ็ดปลานิล โคตรง่ายเนาะ
นี่ดิ
ปลานินข่อยจำได้
เฉยเลยค่ะ
ฮะ
ข่อยขายหาจานตีน
แม่แหละ
<laughs> เออ
ปะค่ะปะ
จักโต
อุ้ยขายให้เราหันเป็นเงินจักเท่าใดร้อย
มันเข้าสองโตลำเกียง
เหรอเอาแล้วไปไหนอันหนึ่ง
มันขามันดิ้น
สะดุ้งขาด
เออ
โอ้ตาย
เบิ่งหาว่าเขา
กำลังเบ้าถึง
อย่าไป ปลาหลารถปลา
ปลาเค็ม
เอาไม่อย่างเห็ดเม
เรามาเล่นกัน
ไม่ให้เลย
แต่ปลา
นี่บอก
ปลาเกลียว
นิลเป็นไง
ค่ะ
เป็นตลอด
เสียดายเงินจับบ่ทัน
เอาโลด
ก็มัน
อาจารย์ตีนเราซื้อเนาะคอยอยู่เรื่อยเวลาคอยเอาขึ้นขายตอนเราอยู่หาไหน
บ่เป็นอย่างไรมันเป็นป่าธรรมชาติ
เออเธอชอบซื้อ ปอหารุดมันมาเป็นคู่คุณเธอ ก็เสียดาย ฉันก็กินอยู่วันนั้นน่ะติดมองลุงตัวเบ้อเร่อเลย
ไหนวะ เหมาะดอกหุ่น
เกลียวละแม่
เกลียวจังได
เอาไปไม่อันเกลียวให้มันแม่
ยา
หาย
เอาไม้เกลียวเกลียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดิ
หาไม้ก่อน
มันรุด มันบุออกเลย
มัวแต่โซ
เงินเพิ่นจะเอานั่นเบิ้ง
ฮะ กำลังสิจับมันแล้วมัน ก็บ่คิดว่ามันสิขาดเนาะบ่เคยเห็นมันขาดนึกว่า
จะเหลือเหรอปลานิน
มันดิ้นเนาะครีบมัน
มัน แรงเยอะเถอะแล้วมันก็โคมน้ำไหนดำดีจะจับมันไหน
เออนี่เด้
เลือดนั่นเนี่ย ปอ
บ่คิดว่ามัน จะกระเบิ่งโตมันหนา
เออ ซัมมูนี่ไปอยู่มันดอก
เอายางมัดเอา
กับฟางไง
ฝาลอย
ตาดีดีบันนี้วะ
ฝาลอย
บอย
อ๋อเลือดออกเลย
เลือดสิอย่าจับยังว่าเฮาเว้าอยู่เด้ต้องให้มันนิ่งได้ ปลานิลนี่สำคัญให้ได้แทกใส่ดีคือหยังนี่
มัน
จับไป
ปลานิลสะโคกบ่
อืม
อ๋อส่วนที่เราใส่หมองให้มันน้อยเนาะที่เราหนีโจรหั่นบ่โจรมักลักปลาเราล่ะเราขึ้นเลย
เออ <laughs> เออ
โอ้ยน้ำลายมันออกไปนะ
กระจุกกระจุย
ฮะ
ใส่ข่อยบ่เห็นหนหุงแทงหู
มันบุออกเลย
สามารถเฮ็ดเอามา
อืมฮะ เขาเห็นอยู่แล้วไอ้บอย นั่น
ตามมันเอามาไงขอบคุณนะคะ
ไว้ อ่ะ ฟัง มันบุแล้ว ต้องมองอีหยังเขาเอิ้นหั่น ต้องข่อยใส่
มันบ่เห็นดิ้นบ่เห็นหยังเลย
ไม่มันจะแบบนั้นแหละ
มันนี่หรอกป่า
เออปลาเมียนี่มันไม่ได้ดวกไหน อืม
ถ้าจะไปเห็ดสูตรมันช่างมัน เดี๋ยวมันก็มาอีกแหละ
มา
เออมันจะโชว์กล้อง
อ่ะ
ไม่ได้ขึ้นเลยตอนมันมา มันตกใจไงมันตื่นเต้น โซย้ายคนละโตไป <laughs> เข้าใจเปล่า
ปั่นกัน
เออ
คน คนถือมันต้องอันนี้สร้าง แต่มันหาหมองมันจะทะลุลง
เอออุ๊ยถ้ามันแดงเอาได้ไหม
ปลานินอันนี้เขาเอิ้นปลานินจิรดา
อ๋อบ้านนี้ในหลวง
เออ
เป็นพ่อพันธุ์ใหม่ใช่ไหม
ใช่ของพระเทพไงเพิ่นมาปล่อย
แสดงว่ามันตัวใหญ่เยอะเลยนะเนี่ยว่ามันลงไปเลยบอก
เออ ถ้าตัวเฮาเอาขึ้นบ่เหมิดหั่นกับบางเทื่อกะ ตัวละครึ่งกิโลนะเลย
ประมาณนั้นแหละ
อืม
โชว์หลายโชว์
<laughs> เพราะเราได้เฮ็ดปลาเผาแล้วนะยาย เฮาแล้วว่าให้มาแต่เช้าพูนตอนน้ำเหลืองๆมาพูนนี่น้ำจากใสเยอะ
เอาไปดันมาก
เหรอ
มันไม่ได้ชี้ซ้ำ ความดันขึ้นเลย
โอ้ยท่านระเบ้อลูกชายไปโทรมามื้อวานอีแม่เอ้ยเศร้าได้เศร้าได้ บ่ให้ก็สีดระเบ้อว่า
โอ้คนไปซีดหลายก็น่า
ย่านก็ตาย
บางทีก็ไม่ได้เราทำงานแต่จงกัดเนาะ
อืม
เหมือนกับเขาก็กึ่งบังคับแหละ
ไปความดันขึ้นเขาเลยไม่ได้ซีดให้
เออ
หมดเวลาแล้วนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อน เกิดอุบัติเหตุ
มันก็ไปแล้ว